สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะกำลังสิไปเฮือนดีพี่น้อง หรือว่างานศพ มีเท่าแม่ มีเท่าแม่ มียายทอง มีปลาลิ้นพี่น้องเอ้ย
เอออ่าสบายดี
อ่าโอ้ยตัวเองค่ะคุณยาสบายดี
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สิไปอันเสียประกันภัยแล้วก็กินทานเนาะสิมีข้าวสองธงธงหนึ่งน่ะสิเสียประกันภัยเพราะบ้านเฮาเสียประกันภัย มีข้าวแหน่หนึ่งโลแล้วก็เงินหัวละสิบพันพี่น้อง ครอบครัวเฮามีห้าคนเนาะก็ห้าสิบพันกับข้าวโลหนึ่งแล้วก็ข้าวอีกธงหนึ่งน่ะไปกิน
เฮานั่นหกสิบพันหก
โอ้ยตัวเองเก้าสิบคุณเก้า
ทาน
เจ็ดเทิงเจ็ดเทิงเขาหมอไอ้หมอไอ้ว่าได้ฮอด
คน อ่า
แต่ทาน
หมอไอ้ว่าได้
ผู้ใดเนาะที่บ่ได้บ่ได้เอาข้าวไปพี่น้องก็สิเอาเป็นเงินแทนสิบพันเนาะ
มีแต่หมอหมี
คือเฮือนแม่น้องเดือนเนาะ สมมติว่า
เขาแล้วมีแต่หมออันไอ้เขาหมอไอ้เขาก็เป็นเจ็ดคือกันแล้วเฮาก็ได้
มีห้าคนห้าสิบพันถ้าบ่เอาข้าวไปโลหนึ่ง ก็เสียเงินเพิ่มอีกสิบพันเป็นหกสิบพันพี่น้องเอ้ย
อันนี้ยังเสียหก หมอไอ้เขาก็เป็นเจ็ด
สิพากันไปเสียประกันภัยเนาะ
เจ็ดสิบโลแล้วก็หมอไอ้ หมอไอ้บ้านเทิงอันอ่าฮะ
เฮือนดี พากันย่างมาหลายคนพี่น้องสี่ห้าคนมานำกันผู้หนึ่งไปก่อนแล้ว อยู่เฮือนอันแม่ยายพ่อพี่น้องผู้เพิ่นเสียชีวิตเนาะยายของบ่าวไก่หรือว่าแม่ของน้าเหมียวหั้นแหละ ไปเบิ่งบรรยากาศในงานนำกันพี่น้องย่างมาฮอดหน้าเฮือนเพิ่นแล้วหากคนก็บ่ค่อยมีพี่น้องคนบ่ค่อยหลาย เพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะเฮ็ดนางฟ้าบ่เอาเพิ่นเอาโลงศพมาใส่เลยเห็นบ่าวไก่เพิ่นถ่ายลง เมื่อคืนนี้ยังบ่ได้ใส่โลงศพอ้ามีแต่เฮ็ดนางฟ้า
เอายังบ่ละใส่ครับ
เพิ่นขางัวบ่หรือขาหมู
บ่มาเลย ว่าห้องประธานครับบ่เตียงมาประธาน
เออ
สิไปเปลี่ยน
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นพี่น้องนี่ถ้าแม่มาฮอดไสเลยสิไปเสียประกันภัยยังมาฮอดปัญหาสี่โลดเสียประกันภัยบ้าน
ทอนไปซื้อข้าวไปเด้อ มันห่วยมามา เห็นได้ปุ้ยเอ้า
เดี๋ยวแรกนะแม่มากระหลอกกันเด้
แม่คะแนน
หลังจากเสียประกันภัยแล้ว ก็สิเข้าไปกินทานพี่น้องเอ้ย อันนี้น่าสิเป็นบ่อนเพิ่นนอนเมื่อคืนนี่ บ่อนเขาเจ้ามานอน งานนำกันพี่น้องเอ้ย
หลายคนเลยจะไปใจ
หน้าแมว
ยังมันสองขนาด
ไปซื้อของกินของใช้ได้เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นงานเช้าแฮง
แม่ มีแต่แล่และผู้เดียวเนาะ หูเพิ่นพี่น้องเอ้ย หูแต่ละยังหนุ่ม
แล้ว
เรางามเด้อพี่น้องเอ้ย
มาจุดธูปก่อนนะ
จูดดอกเดียวแต่ว่ายายเจ้าคือจูดสาม
เอากระท่อม
โมเมนต์ไหวพระได้ยาย เออ ถ้าแม่มากินทานเบิ่งปลาลินนะเบิ่งซองเนี่ย เพิ่นแจกมื้อใด
เอาไปเลยมันฟังฮักเลย
เอาวันพฤหัสบ่
พ่อมา
มื้อ
แย่งกันเลย
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
ไปถอยออกเฮ้ยเฮาก็ได้เขาเจะสิเข้ามา
อันนี้เป็นเพื่อนเบาไก่ จ้าเอ๋
ดีพี่น้อง กินตามมาหงพี่น้องให้หมดขึ้นมือ เครียดแห้งก็เลยปอกไปละลาย
เออคนละแพ็ค
ไปตาสิกินปากหอมแท้เนาะ
สิไปตาม แนวมันแล้ว
มีแล้วเอื้อยมาหุงนะเอื้อย
ย่ำ ย่ำแม่นเมื่อคืนนี่เด้
ว่าพื้นเนาะใครแม่นว่าบ่แม่นอัน
เออตามมาแล้วมากินพี่เด้อ
ใครแม่นว่าบ่แม่นเฮือนดีหั้นนะตามจะบ่หุงใส่ข้าวปุ้นนำเนาะมันจังแซ่บ
มาแต่เช้า
อันนี้เฮือนดีบ้านเฮาถือพี่น้องเอ้ยบ่ให้มีเส้นเนาะบ่ให้มีของเส้น
เฮ้ยเฮ้ย ตัวมีมันกูสัมผัสได้ไง ขี้หมู นี่นี่ในกองบ้าน จัก
พากันมินมินว่าซั่น
อีจังจังสัมผัสได้
ยายต่วนว่าสัมผัสได้ว่าซั่นอิหยังเดี๋ยวนี้ บ่แม่นอันนี้ขี้งัว
มินอึดบ่
โอ้ยยายต่วนเนี่ยว่าไป
มินนะนี่ ทางมินน่ะบ่มินเป็นขี้หมูมินเนี่ย
เนาะ
ขี้หมูมันสิมินบ่มินเนาะ
คือขี้แมว แบบมีแนวตายแนวหนาวเนาะ
เมื่อคืนนี่ยางบ้านทันถึงมินแห้งเมื่อคืน
ไปมึงดูไปดูดังติด
หึ
ดังไม่ได้นะบอกเป็นไผ่กันหกคน
แล้วจักปีล่ะบ่
มาเช้ายังบ่ใช่
บ่แล้วจักปีล่ะ
บ่ฮู้คือกันใด ยังบ่ทันได้ถาม
หวยแล้วก็สีร้ายแต่หกสิบแปดแล้ว อย่าพอเจ็ดถูกจักเนาะ
มันกลัวบ่หก
ยักเจ็ดเจ็ด
เนี่ยเจ็ดสิบปลายพู้นบ่จัก
ยันเจ็ดไปเลยยันรักเจ็ดไปเลย
เออหลักเจ็ดพู้นแหละ
ยันแม่อยู่ดอกของเราเกิดเป็นเอื้อยอีพ่ออี
คืนนี้ ออกเลขยัง
อีพ่อกันแม่นยาจะได้แคทไว้
สิบปีแล้ว
สิบปีนี่
เผลอแป๊บเดียว
แม่จักปีเลย แม่ยังยุ่งตายแล้วมันต้นเอานั่นจกซับตาเฮาเฮามาหายแล้วเลยคุณตา
แม่กับบักเบิ้ล ได้ ปีป้าบักเบิ้ลแปดปีเลยเด่น
คุณตาเคี้ยวปื้อๆเวลาเมื่อยหายเลยบัดมาหัวควันเฮามันหายจนคุณตาเคี้ยวผู้นาง อันยงเสียกับเสียน้ำดังน้ำลังพอบักแดนเฮาปลาพอบักแดน
อีแม่น่ะสองพันสิบแปด
พอบักแดนนี้ไปนี่ก็แปดปีเก้าปี หายคุณตาเคี้ยวบ้าบ่จกซับตานี่บ่เห็นบ่
เจ็ดปี อีแม่เสียเจ็ดปี
ออกมากระทินไว้ใช้ตำบักหุ่ง
จักโมงแล้วไผละเฮ็ดเพลงเฮ็ดพาน
<coughs>
บอกก็พวกมันได้สีสว่าง สว่าง หัวพันมันได้
เพิ่นฆ่าหมูพี่น้องบ่ได้ฆ่างัวเนาะ
บอกนี่เอามา มาแต่ไปเห็ด เอาไปตลาด
เพราะว่างานเป็นงานด่วนงานไว
มา
อ้าว อั่น เพิ่นคือเอาลงไวแท้เนาะ
อ้าวอย่ามาถามกันศรัทธาเขา
เออ ตามศรัทธาเนาะ อ๋อ เราได้ยินว่าวันศีลวันศีล เออ มันเกี่ยวกันบ่
มันสิเกี่ยวกันยังมันสิน
มันมื้อนี้มันบ่แม่นวันศีลนะ
แม่มันสินดับ
เออ
มื้อนี้มันเก้าค่ำแล้วมื้อนี้
เมื่อวานนี่วันสิน
อ้าว เราก็งงอยู่ เอ้า มันเกี่ยวกันหยังเราจั่งว่า
เมื่อวานนี่แปดค่ำ
ตามศรัทธาพี่น้อง
ศรัทธา
ชิ้นชิ้นเจ้า
สินจะพา
มันบ่แม่นดับนะสิ ชิ้นนะพวกมีสู้
วันอาทิตย์
ชิ้น อาทิตย์ ผิด
เพิ่นเอาลงมื้อนี้พี่น้องตรงกับวันอาทิตย์เนาะวันพฤหัสเพิ่นแจกข้าว
เขาว่าเกี้ยงเขาว่าเกี้ยงอาร์ตเธอเนี่ยพอเกี้ยงเราเขาบอกเข้าใจเราว่าเกี้ยงอันนี้ตายบ่เราว่าเขาเกี้ยงอาร์ต
เก็บดูก
เอียงไอโต
มันแล้วบ่เลิกมันบอกแบบเกี้ยงนี้
เนี่ยพ่อ
เกี้ยงหวยม่วงเนี่ยโพ เนี่ยผมว่าว่าบ่เลยเกี้ยง
บ่แล้ว
ถ้าเราว่าเกี้ยงนี่ตายบ่
ว่าเพื่อนว่าเกี้ยงก็
คือคือการคืออันอัมมาล่านี่แล้วตายอัมมาล่าอันผู้ชายตายเพราะว่าอัมมาล่าตัวนั้นตายเขาว่า
บ่ได้ว่าก็มีแต่ว่าเนี่ยพ่อเกี้ยงเนาะ มินมาอีกแล้ว
นี่ไปอยู่ไส
โดดเอามาบ่
มันยังหนาวว่าจะใส่ตัว
จะเอายังมาผ่าพ่อแม่ บักเบิ้ลเนี่ยมันโต๊ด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 แล้วเฮ้ยเจอแม่มันโต๊ด โอ้ โต๊ดยิ้มดมโต๊ดโต๊ดมักยิ้มแต่ว่าดมกับใบโต๊ดมัน ไม่ได้อยากโต๊ดแต่ว่ามันแม่
เพื่อนนะกินเลย โดยมาก อันว่าอันว่าพื้นถ้าไปเห็นกินเพื่อน ลังเคี้ยวยังบ่ได้มีไป
บ่ มินมินช่วงหนึ่ง